รถตู้มือเดียวเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ Toyota Ventury นะครับ สามจุดศูนย์ G Diesel นะครับ รถปี สองพันสิบเก้า สีขาวมุก รถมือเดียวครับ แล้วเลขไมล์อยู่แค่ หนึ่งแสนสามหมื่น โลเท่านั้นนะครับพี่ๆครับนะไฟตัดหมอกมาครบนะครับ กระจกนะครับพับไฟฟ้า ล้อแม็กอลอยเดิมจากโรงงานยางโยโกฮาม่าครับ ยางใหม่ๆเลยนะครับนะเปิดประตูได้ สอง ฝั่งนะครับ แล้วก็ม่านมีให้รอบคันนะครับ มีให้ครบเลย ภายในก็เป็นเบาะหนังสีดำสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับพวงมาลัย สาม ก้านเดิม สี่ ก้านเดิมนะครับ วิทยุ เอ็ม เดิมนะครับ แอร์เป็นอนาล็อกแบบหมื่นเกียร์ออโต้นะครับ ขับสบายๆเลยพี่ๆครับนะใครหารถรุ่นนี้โฉมนี้อยู่นะครับ รถตู้เปิดประตูได้ทั้ง สอง ฝั่งนะครับ Toyota Ventury นะครับ เบาะสวยๆเดิมๆสีดำนะครับ แอร์หลุมนะเป็น สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับใครที่หารถตู้ไว้ใช้งานนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็ติดต่อเจ๊ใจมาได้เลยนะครับ โครงสร้างเดิมรถไม่มีชนนะครับนะโครงสร้างเดิมๆนะนี่ฮะ Ventury นะครับล้อหลังก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะโครงสร้างด้านหลังนะครับใครที่สนใจนะกำลังมองหารถตู้ไว้ใช้งานนะครับ Toyota Ventury นะครับ สามจุดศูนย์ G ดีเซลปี สองพันสิบเก้า ไมล์แสนสามนะใครสนใจนะครับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อเจ๊ใจนะครับช่องทางการติดต่ออยู่หน้าโปรไฟล์นะครับ เจ เค บี เก้าแปดเก้า แอดไลน์หรือโทรหาผมเบอร์นี้ก็ได้นะครับยังว่างอยู่รถเพิ่งเข้ามามีแค่คันเดียวเท่านั้นครับรีบได้รีบจัดได้จัดเลยครับสำหรับ Toyota Ventury สามจุดศูนย์ G ดีเซลปี สองพันสิบเก้า รถมือเดียวครับ สวัสดีครับ